ทำไมต้องรักคนที่ไม่ควรรักรักแม้คน ต้องรักคนที่ไม่ควรรักรักแม้คนที่ใจร้าย เจ็บแล้วทำไมไม่จำ
คุณสการคะ คือ
คือคุณหนูดาครับ วันนี้หลังจากที่ผมนัดทานข้าวกับคุณวัชระเสร็จแล้ว ผมว่างแล้วใช่ไหมครับ
จริงๆแล้วคุณสการว่างทั้งวันเลยค่ะเมื่อกี้นี้เลยค่ะคุณวัชระโทรมาเลื่อนนัดแล้วค่ะ
เลื่อนนัดแล้วเหรอครับ
ค่ะเปลี่ยนเป็นพรุ่งนี้บ่าย 2แทนแล้วนะคะ
พรุ่งนี้10 โมงล้อหมุน หลังจากนั้นผมกับอัมวิกาก็จะไปลันลากันที่ทะเล
ขอบคุณมากครับหนูดาผมไปแล้วนะครับ
คุณสการจะไปไหนคะแล้วคุณไม่ทำงานเหรอคะ คือ เผื่อมีใครถามถึงคุณหนูดาจะได้ตอบถูกไงล่ะคะ
พี่กา จะไปไหนลูก
เออ
เอากระเป๋าไปด้วยเนี่ยแสดงว่าจะไปพักค้างคืนใช่ไหม
ค่ะ
อะไรกัน นี่คิดจะไปค้างคืนแต่ไม่คิดจะบอกแม่สักคำเลยเหรอ
โธ่แม่คะ ใครบอกล่ะคะว่าวิกานี่จะไม่บอก วิกานะคะเห็นว่าวิกาไปกับเพื่อนโรงเรียนเก่าใช่ไหมคะแล้วก็ไปค้างแค่คืนเดียวเอาไว้ ไปแล้วค่อยโทรมาบอกก็ได้นี่คะ
อะไรกันนะลูกอย่างนี้ได้ยังไงล่ะ
พี่ก้อยจ๊ะ ช่วยวิกาหิ้วกระเป๋าหน่อยสิ
ได้ค่ะ
จ้ะ
แหมคุณวิกาค่ะวันนี้เนี่ยแต่งตัวอย่างกับจะไปเที่ยวทะเลนะคะ กางเกงเนี่ยสั้นได้อีกนะคะ
พี่ก้อย
อุ้ย ไปดีกว่าค่ะ
คืออย่างนี้ค่ะแม่ขาคือว่าเพื่อนวิกาเนี่ยเขาอุ๊ยเปรี้ยวกันทุกคนเลยค่ะถ้าวิกาแต่งตัวเฉยๆชืดๆไปวิกาก็สู้เขาไม่ได้สิคะ <laughs> งั้นวิกาไปก่อนนะคะแม่ขา
นี่เป็นซะอย่างนี้แหละ
เดี๋ยว นัดเพื่อนไว้ที่ไหนอ่ะเดี๋ยวพี่จะไปส่ง แน่ใจนะว่าให้พี่ส่งตรงเนี้ย
ค่ะ พอดีว่า ยายเก๋ต้องมาทำธุระแถวนี้พอดีเลยแล้วก็วิกาไม่อยากจะกวนให้ยายเก๋ต้องไปรับวิกาที่บ้านนะคะ งั้น วิกาไปนะคะ คุณสกลเหรอคะ
สกลจะไปไหนอะลูก
เออ เออคือ อ๋อเพื่อนผมนะครับคุณแม่ครอบครัวเขากำลังจะเปิดโรงแรมที่ปราณบุรีนะครับเขากำลังหาคนออกแบบให้ผมก็เลยจะไปดูเขาหน่อยนะครับ แต่คุณแม่ครับผมไม่ได้บอกคุณพ่อกับพี่สกันนะครับ เพราะถ้าเดี๋ยวเขารู้เดี๋ยวเขาแย่งงานผมไปอีก แต่ถ้าคราวนี้ผมไปแล้วได้งานมาคุณพ่อเขาจะได้เป็นปลื้มผมบ้างไงครับ
เอ๊ะแต่ว่าลูกไม่ได้เรียนทางนี้มาเลยเนี่ยลูกจะคุยกับเขารู้เรื่องเหรอฮะ
เออ โหโทคุณแม่ครับ คุณแม่คงไม่รู้ใช่ไหมครับว่าผมแอบไป take course มา
โอ้
และอีกอย่างนะครับคุณแม่อะไรที่เราไม่รู้เนี่ยเราก็ต้องยิ่งพยายามศึกษาจริงไหมครับ ผมน่ะไม่อยากเป็นเด็กเกเรเหลวไหลในสายตาของคุณพ่ออีกแล้วนะครับ
โถโถโถ พระคุณของแม่ นี่ ถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้ดีกว่า แม่ไปด้วยดีกว่านะแม่จะได้ถือโอกาสไปพักผ่อนตากอากาศสักวันสองวัน นะลูกนะ เดี๋ยว
คุณแม่ครับคุณแม่ครับ คุณแม่ไปด้วยไม่ได้นะครับคราวนี้
อ้าวทำไมล่ะ
ก็ คราวนี้ สุภาพันธ์เขาจะไปกับผมด้วยนะสิครับ
โถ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 แล้วก็ไม่บอกถ้าอย่างนั้นก็เชิญเถอะดีแล้วแหละเอาใจเขาไว้ แล้วก็จะแต่งงานกันอยู่แล้วเนาะ
ครับคุณแม่ถ้างั้นผมไปนะครับ
จ้ะจ้ะ
ผมรักแม่นะครับ
แม่ก็รักลูกเหมือนกันเดินทางปลอดภัยนะลูกนะ
ครับ
นี่คุณ ลูกจะไปไหนอะ
ก็ไปทำตัวเป็นลูกที่ดีเพื่อทดแทนบุญคุณข้าวแดงแกงร้อนเพราะว่ากลัวจะถูกเฉดหัวออกจากกองมรดกสิคะ
ไปได้ละ
คุณสกันนี่เอง มีธุระอะไรเหรอคะ หรือว่าลมคิดถึงหอบมา
คือ ผมกำลังจะไปทะเลนะครับก็เลยอยากจะชวนคุณสุไปด้วย
ไปทะเลเหรอคะ ไปทำงานหรือเปล่า
เปล่าครับ ไปเที่ยวครับ คุณสุสนใจไหมครับ
สนสิคะ ไปตอนนี้ได้หรือเปล่าคะ
ครับ
โอ้ยงั้น สุต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะ รอสุแป๊บนึงนะคะ ทำเป็นฟอร์มเยอะ
สนุกแน่งานนี้ ในสกล ออฟริกา
ขอโทษนะคะ คุณมาหาใครคะ
ฉันมาหาพี่กัน
นัดไว้หรือเปล่าคะ
ไม่ได้นัด แล้วไม่เคยต้องนัดด้วย ฉันกับพี่กันรู้จักกันดี
คุณสกันไม่อยู่ค่ะ
ไม่ต้องมาโกหกเลย เธอหวังจะกีดกันฉันใช่ไหม ยังไงฉันก็ต้องไปพบเขาให้ได้
ใครโกหกคุณกันคะดิฉันเป็นเลขาคุณสกันดิฉันกำลังบอกคุณดีๆนะคะว่าคุณสกันไม่อยู่
ฉันไม่เชื่อ
ใครตอบฉันได้บ้างเนี่ย ว่าทำไมคุณวัชระถึงต้องคอยในสการตั้งครึ่งชั่วโมงมาแล้วฮะ
คอยทำไมคะ ก็คุณวัชราให้เลขาโทรมาเลื่อนนัดแล้วนี่คะหนูดาเป็นคนรับสายเองค่ะ
ก็นี่เขาเพิ่งวางสายจากฉัน ที่เธอหูฝาดหรือว่าทำงานไม่เป็นเนี่ย สับสนแบบนี้ไม่น่ารับเข้ามาทำงานอะไรที่มันละเอียดอ่อนแบบนี้เลย แล้วสการไปไหน ทำไมไม่รับผิดชอบงานแบบนี้ นี่ฉันถามทำไมไม่มีใครตอบ
คือ พอคุณสกันรู้ว่าวันนี้ไม่มีนัดเขาบอกว่าจะไปตามสาวที่ปรานบุรีค่ะ
พี่สกรรจ์เขาจะไปทะเลกับคุณอวิกาครับพ่อ
วิกา ไปกับผู้หญิงคนนั้นจริงๆ เดี๋ยวโทรไปหาคุณวัชระนะ โทรไปขอโทษเขาแทนฉัน แล้วก็บอกว่าฉันได้เข้าไปเอง อย่าให้พลาดล่ะแค่โทรศัพท์แค่นี้
วิกา
ปล่อยฉันนะฉันบอกให้ปล่อยไง
ไอ้คนเลว เห็นอยู่ว่าฉันมากับน้องของคุณ คุณยังกล้า
ใช่ มันก็คงจะสนุกพิลึก ถ้าไอ้สกลมันตื่นขึ้นมา เห็นผม มีอะไรกับคุณ บนเตียงเดียวกันกับมัน นี่อภิการ เป็นไงบ้าง
ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ
นี่ ผมไม่ปล่อยนะจนกว่าคุณจะยอมกลับกรุงเทพกับผม
ปล่อยฉันปล่อย ฟังนะ ยังไงฉันก็ไม่กลับ ฉันจะอยู่ที่นี่กับน้องของนาย
ทำไมต้องรักคนที่ไม่ควรรักรักแม้คนที่ใจร้ายเจ็บแล้วทำไม ไม่จำ ทำไมยังรักคนที่ไม่ควรรักรักทำไมให้เจ็บช้ำเฝ้าถามหัวใจอยู่เสมอ ฉันรักเธอ ตอนไหน ฉันรักเธอ ใช่ไหม ฉันรักเธอ ใช่ไหม